สวัสดีค่ะบุ๋มนิลวันนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำหนังสั้นสะท้อนสังคมนะคะทีมงานแบงค์ทองทุ่งค่ะเดี๋ยวจะไปดูเบื้องหลังข้างหลังกันเลยนะคะน้องๆเยอะแยะเลยค่ะไปไหบปะ แกกินหรอกดีเลยงัน้นเดี๋ยวขอเลิกเลยป่ะก็จะไปเลียงหมูกกันเองนี่กี่โมงแล้วเนี่ยอุย้ยสายแล้วไปเหอะรีบไปเหอะเดี๋ยวแดนท็อปรอเออโหเถื่อยแกอันนี้อ่าไม่เป็นไรกล้องแอนแ,แอคชั่นโอ้โหเถื่อยแกเอานี้เดี๋ยวใช้ไปเลี้ยงหมูกระทะเอาไหมอืม้ม หมูกระทะเลยนะเว้ยไม่เอาหม,าาออมูอะไรที่แกชอบปะเยอะจริงอ่ะขอโทษกล่องแอรแอปชั่นขอโทษเลยแกอันนี้เดี๋ยวฉันเทเลมหมูกระทะเอาปะ่ะหมูกระทะเลยโอเคเติมเสียงอยีกหน่อยนะพูดให้เต็มเต็มเสียงเลยอ่าเมื่อกี้ของของเราพูดเบาเบาไปหนะ่อยพูดเอานนี้เดี๋ยวฉันไปเลี้ยงหมูกระทะเอานนัหมูกระทะเลยนะวะของเราของเราเป็นอย่างเงี้ยแต่ของ แต่ให้เราพูดแบบเอางี้เดี๋ยวฉันจะพาแกไปเลี้ยงหมูกระทะหมูกระทะเลยนะเว้ยกี่โมงแล้วเนี่ยสายแล้วว่ารีบไปเถอะเดี๋ยวอาจารย์ท็อปรอเออแมต้องคอนทิเนี่ยนะเดมเพื่อบางที่บอสเสียบหูทัดหูบอสเสียบหูผม้งอย่างเช่นอะมาพร้อมอ่าเดี๋ยวตัวไปเสี่ยมันบอยนะต้องเงียบเจ็บไที่ที่เขาจะรัดเพี้ยเออมันเพี้ยนเราต้องสีชมพูอย่างสยามโต๊งก่อนนะ มันจะไม่เพี้ยนได้ยังไงล่ะเชื่อเราคะแนนมันจะไม่เพี้ยนได้ยังไงล่ะคะแนนก็หนูอ่ะจับผิดช,ช่องผิดสายเนี่ยขอเสียงก็จับแค่นี้โอ้ย <c oughs> อย่ยมันมันมีบอร์ดบอร์เดนบอกเขาเขาเขาหนูส่งบอร์ดใ <c oughs> ช่ไหมแล้วก็แล้วหนูก็อุ้ยอาจารย์แล้วหนูสะบัดมืออนี่นะอุ้ยอาจารย์ครับอาจารย์เสียงเข้มหกว่าอาจารย์ครับ อาจารย์ก็น่าจะบอกว่าให้ดีตรงนี้แล้วหนูบอกแล้วแล้วหนูก็บอกแล้วหนูก็บอกแล้วข้อเรืเปลนที่ว่านี่มันยังไงอะคะดูๆไปนี่หนูก็เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็สวยใช้ได้เลยนะอาจารย์ว่าอาจารย์เริ่มจะเอหนู แบ่น้อยเอาใหมหนึ่งสองสามโอเคไล่ต้อไล่รวดไปใช,ใช่แล้วก็ถ่ายได้แค่ประมาณสองครั้งเดวถนของหมพี่ท็อปพูดอย่างนี้ดูว่าเขินนะเออตามงพี่หล่ออีกแล้วพี่มั่นใจแอดแอดช่างน้องน้องน้องคะาแนนค้าแนนค้าแนนคะแนแนต่อเดี๋นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร